สวัสดีครับผมโจ้โปรเทพครับนะครับที่ปรึกษาการขายที่ ISUZU ซ.แสงมงคลสาขานิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนะวันนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปแนะนำโปรโมชั่นนะครับประจำเดือนสิงหาคมนะครับปี 2022 นี้นะฮะก็สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังเล็งรถยนต์จะไว้ใช้งานนะครับหรือดูเจ้ารถยนต์ Isuzu เอาไว้ก็ดีนะฮะผมขออนุญาตแนะนำเลยว่าเดือนตุลานะครับราคาจะปรับขึ้นอีกแล้วโอ้โหขึ้นอย่างราคาน้ำมันแล้วรถยนต์ตอนนี้นะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็ซื้อได้ราคาถูกย่อมดีกว่าเสมอนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ครับสำหรับโปรโมชั่นเจ้ารถยนต์ ISUZU CAB4 1.9 นะครับเป็นตัวขายดีที่สุดของเราเลยก็ว่าได้นะเป็นรถยนต์4ประตูนะครับ 1.9 6 สปีดนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าพอเอาไปแต่งใส่แม็กจัดทรงนะใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นต้องบอกว่าลงตัวและสวยมากๆคุณลูกค้านิยมที่จะไปใช้ทั้งในครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะฮะเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าหลายๆท่านไม่รู้ว่ารถยนต์4ประตูของ Isuzu นั้นนะครับภาษีประจำปีนั้นถูกมากๆนะครับเจ้าตัวนี้เครื่องยนต์ 1.9 ภาษีปีละเพียง 2,400 บาทเช็คระยะแต่ละรอบแต่ละครั้งก็พันกว่าบาท 2,000 บาทต้องบอกว่า ประหยัดน้ำมันด้วยภาษีถูกด้วยบำรุงรักษาก็ถูกด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของเงินดาวก็น้อยมากค่างวดก็น้อยมากๆเช่นกันนะในเจ้า ISUZU CAB4 1.9 ตัวด้านหลังที่เห็นอยู่นี่นะ ดาวเพียงนะครับเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะดาวเพียง 29,000 บาทพร้อมตกแต่งซิ่งนะฮะลงแม็กจัดทรงฟิล์มเซรามิกตกแต่งให้เรียบร้อยพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและค่าจดทะเบียนรถยนต์4ประตูมีให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ยังมีนอกเหนือจากนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามกับผมได้นะครับดาว 29,000 ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 9,800 บาทคุณลูกค้าก็สามารถที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะฮะเจ้ารถยนต์ Isuzu ของเราได้แล้วนะฮะเงื่อนไขต้องบอกว่าจองง่ายออนไลน์สามารถโอนเงินจองเข้าบริษัทแล้วก็มีเจ้าที่สินเชื่อไปหาคุณลูกค้าถึงบ้านสัญญาผ่านนัดรับรถผมเอารถขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้คุณลูกค้าหน้าบ้านได้เลยนะครับบริการประทับใจแน่นอนนะแล้วก็เป็นเจ้าของง่ายๆสัญญาผ่านง่ายนะครับ จองวันนี้นะครับในเดือนสิงหาคมเพียง999 บาท คุณลูกค้านะฮะ999 บาทก็สามารถจองรถยนต์ Isuzu ของเราได้แล้วนะครับแล้วก็จองปุ๊บนะเราก็จะมีเสื้อนะครับแล้วก็แก้วเก็บความเย็นเป็นของที่ระลึกให้ว่าคุณลูกค้าได้ให้โอกาสเรานะได้จองรถยนต์เข้ามานะฮะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะฝากโปรโมชั่นนี้ไว้ด้วยสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่ 092-265-6225 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาพูดคุยกันกับผมนะครับที่ 1669 JOE นะครับแล้วก็ฝากคุณลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับโปรโมชั่นในทุกๆสัปดาห์ที่ผมทำออกมาให้นะวันนี้ผมต้องลาคุณลูกค้าไปก่อนครับนะโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ